1 ปีเท่านั้นนะเพราะ ที่มีพระราชทานอภัยโทษนั้นเนี่ย
ก็ถือว่า1 ปีไง
ก็นี่คือ
เดิมเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยก็โดน8ปี
ครับ
ในคดีปล่อยกู้ Exim Bank เนี่ย3ปีหวยบนดิน2ปีแล้วก็แปลงสัมปทานชินขอบ5ปีแต่นี้วิธีนับ
ครับ ครับ
ไอ้การโทษจำขังเนี่ยมันก็คือเขานับ หวยบนดิน2ปุ๊บแล้วก็ปล่อยกู้ Exim Bank 3ก็เป็น3แล้วก็ไปบวกไอ้ชินขอบอีก5กลายเป็น8ทีนี้ก็ได้รับประทานอภัยโทษก็เหลือ1ปี
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นศาลก็เอาเฉพาะ1ปีนะฮะ
ครับ
แต่ก็ต้องถือว่าวันนี้ก็เป็นวันประวัติศาสตร์นะเป็นนายกรัฐมนตรีไทยคนอดีตนายกรัฐมนตรีไทยคนแรกที่
ครับ
โดนโทษที่ต้องไปติดคุกเนี่ยนะฮะเป็นระยะเวลา1ปีแล้วก็ถือว่าเป็นการปิดฉากระบอบทักษิณซึ่ง
ติดคุกครับ
บางคนก็บอกว่าแหมมันก็สร้างความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไทยต่อเนื่องมาเกือบ2ทศวรรษ
ครับ
ก็เป็นอันน่าจะปิดฉากแล้วถ้าเรานับจากปี47นะก็นี้68ก็20ปีเต็มๆแล้วก็คุณทักษิณก็หนีการต้องโทษจำขังจำคุกเนี่ยมาได้2ปีเต็มๆหลังจาก
ก็ ครับ ครับ
กลับมา เหยียบแผ่นดินไทยเมื่อ22สิงหา 2566นะฮะ
66ครับ
ก็มีวิธีการอย่างที่กลายเป็นปัญหาแล้วก็มีคำเขาเรียกอะไรนะคำสั่งใช่ไหม
ครับ
ในวันนี้นะฮะ ออกมาหลังจากมีการไต่สวนพยานทั้งหมด31ปากของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันนี้ก็คุณทักษิณก็หลังจากที่ ห่วงกันว่าจะมาไม่มาจะหนีไม่หนีที่สุดก็มาพร้อมคุณลูกสาว2คนนะฮะ
ครับ
แล้วก็เข้าไปฟังคำไต่สวน
มาก่อนเวลา
ไปฟังคำสั่งเนี่ยต้องเรียกว่าคำสั่ง
นะ มาก่อนเวลาประมาณสัก35นาทีเพราะมาถึงศาลในเวลา 9:25 น.นะมาในชุดที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะมีลูกสาวด้วยมี ลูกเขยเอาก็เป็นว่าเป็นครอบครัวที่เคยเห็นหน้าค่าตากันแล้วก็ที่เมื่อสักครู่ยืนห่างๆก็ไม่สามารถที่จะตามติดไปได้ทุกที่อีกต่อไปนั่นก็คือทศใช่ไหม หน่วยซิลที่ว่าที่ติดตามไปถึงดูไบไปไหนแต่ไหนแต่ก็คงจะเป็นการส่งครั้งสุดท้ายเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับพี่โก้ครับคงต้องแยกออกเป็น2ส่วนส่วนแรกก็คือ เรื่อง การเข้ามาทำงานในทางการเมืองที่ประสบความสำเร็จได้รับคำชื่นชมจนกระทั่งเป็นทักซิโนมิกนั่นก็คือแยกเป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคดีความเป็นการทุจริตคอร์รัปชัน ต่างๆแม้กระทั่ง 47,000 ล้านที่ยึดเอาไว้นั้นไม่รู้ว่าไปถึงไหนที่ผมทวงมาหลายครั้งเนี่ยนะครับอันนั้นก็ต้องแยกอีกเป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะก่อนที่พี่โก้จะลงในรายละเอียดเนี่ยก็คงต้องยกคำพระครับกัมมุนาวัตตีโลโกนะก็เป็นเรื่องของกรรมกรรมที่ว่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องจากอดีตชาติปางไหนแต่เป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 17-18 ปีเมื่อวานนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำแล้วก็ส่งผลในวันนี้สมมติว่าคุณทักษิณกลับเข้ามาเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมเมื่อปี 2 ปีก่อนเนี่ยทุกอย่างเข้าไปสู่กระบวนการและเข้าไปเรือนจำนะอย่างที่กำลังอยู่ในกระบวนการขั้นตอนอยู่ณเวลานี้ก็คงไม่ต้องรอถึง 2 ปีที่สร้างสีสันให้เกิดขึ้นกับวงการการเมืองและก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมากมายทั้งในนามของสทรและในนามของ เสมียนประเทศจนกระทั่งวันนี้กลายเป็นนักโทษชายทักษิณที่ต้องกลับไปสู่เรือนจำศูนย์สิ้นอิสรภาพนั่นคือถ้าเกิดขึ้นตั้งแต่2 ปีก่อนวันนี้ก็ไม่เกิดครับพี่โก้ครับ
มันก็จบไปแล้ว ก็ปีเดียวอ่ะ
ก็
ใช่ไหมฮะก็ออกมาแล้ว
ไหนก็เคยบอกวันเดียวผมก็ไม่ยอม
ครับ
วันนี้ไม่ได้วันเดียวนะปีหนึ่ง
แต่เจ้าตัวก็มีโพสต์ออกมานะฮะถึงพี่น้องประชาชนที่เคารพด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานอภัยโทษลดโทษจำคุกแก่ผมคงเหลือ1
ครับ
ปีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ต่อตัว ผมและครอบครัวผมขอน้อมรับและพร้อมเข้าสู่กระบวนการตามคำพิพากษาในวันนี้ ตลอดระยะเวลาการทำงานในหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2549 ผมพยายามผลักดันทุกนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองของประเทศไทย ให้พรรคการเมืองแข่งขันกันด้วยนโยบายสร้างประชาธิปไตยที่กินได้จากผลงานของรัฐบาลที่ทำได้จริงซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดในฐานะการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ครับ
แม้ว่าทุกคดีที่เกิดขึ้นจากหลังการรัฐประหารของผมเมื่อปี 2549 แต่วันนี้ผมขอมองไปข้างหน้าให้ทุกอย่างที่ผ่านมามีข้อยุติทั้งการต่อสู้คดีตามกฎหมายและความขัดแย้งใดๆอันเกิดขึ้น หรือเกี่ยวข้องกับตัวผมขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนตลอดมาขอบคุณนักการเมืองสมาชิกพรรคเพื่อไทยและเพื่อนมิตรทั้งหลายที่เคียงข้างกันทั้งในยามสุขและยามยาก ผมตัดสินใจเลือกทางเดินนี้เพื่อส่งกำลังใจให้ทุกคนเดินไปข้างหน้าทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนด้วยอุดมการณ์ และจิตวิญญาณที่เรามี ร่วมกันมาจนกว่าจะถึงวันที่เราจะได้เดินทางร่วม ทางกันอีกครั้งแม้วันนี้ผมจะไร้อิสรภาพแต่ยังคงมีเสรีภาพทางความคิดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ผมจะรักษาความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อใช้เวลาที่เหลืออยู่รับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์แผ่นดินไทยและประชาชนคนไทยไม่ว่าสถานะใดนับจากนี้ขอบคุณครับ
จริงๆเนี่ย
นี่เป็นความในใจ
หนึ่งแน่นอนที่สุด
ของคุณทักษิณชินวัตร
นะทันทีที่คุณทักษิณและก็มีคำสั่งศาลออกมาเนี่ยก็เอกสารชิ้นนี้ก็ถูกโพสต์ขึ้นโดยทีมงานของคุณทักษิณทันทีเข้าใจว่าน่าจะต้องเขียนเตรียมการกันเอาไว้ ถ้าเป็นเอกสารที่ถูกเผยแพร่ผมยังย้ำว่าเมื่อ2 ปีที่แล้ว นั่นก็จะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะเอาละก็จะช้าจะเร็วอย่างไรก็ถือว่าเป็นการยอมรับน้อมรับนะฮะ คำตัดสินของศาลที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้พยายามหนีตัวเองมาตลอดเป็นเวลา2 ปีแต่สุดท้ายก็หนีตัวเองไม่พ้นนะก่อนที่จะกลับมาในวันนี้นะฮะเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าไปในตอน
ครับ
4 โมงเย็นกว่าจะได้ออกจนกระทั่งสนามบินที่นู่นเขาปิดบินวนอยู่หลายเที่ยวนะฮะและขากลับมาก็มีทั้งคุณเยาวภาแล้วก็มีคุณสมชัย วงศ์สวัสดิ์นะซึ่งเป็นน้องเขยก็มาด้วยนั่นแสดงว่าผ่านกระบวนการในการที่จะตรึกตรองแล้วก็แลกเปลี่ยนถกเถียงพูดคุยกันจนกระทั่งตกผลึกแล้วก็กลับมาในวันนี้และก่อนที่จะมาถึงศาลเชื่อว่าได้มีการยกร่างนะฮะพี่น้องประชาชนที่เคารพตรงนี้เรียบร้อย
ก็แหงอยู่แล้วแหม ก็คงเขียนเมื่อคืนน่ะ
นะฮะ เขียนเมื่อคือเขียนล่วงหน้าแล้วก็รู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ก็คงประเมินสถานการณ์แล้วนะฮะแล้วก็ ถ้าพูดจริงๆถ้าดูจากถ้อยคำเนี่ยก็แสดงว่าไม่ได้ ยอมแพ้
คือ
ทุกกระดานนะยังสู้อยู่นะฮะแล้วก็เจตนา
ฮะ
ของเนื้อความที่ออกมาก็ค่อนข้างชัดเจนว่าแกก็ยังสู้อยู่
ครับ
แล้วก็ต้องการจะโอเคละก็ทำใจที่จะต้องยอมรับชะตากรรมอันนี้แต่ก็คงต้องการจะรักษาพรรคเอาไว้
คือถูกต้อง พี่โก้ทั้งรักษาพรรคนะฮะรักษาชีวิตในบั้นปลายนะทุกคนพอเดินมาถึงจุดนี้เขาเรียกบั้นปลายทั้งนั้นเลย77 78เดี๋ยวก็ 80ก็เหมือนกับที่ผมยกเป็นหนึ่งในเหตุผลมาคุยกับพี่โก้เมื่อวานว่า77แล้วจะหนีไปไหน
ก็คงไม่อยากหนีไปทั้งชีวิตอ่ะ
ก่อนหน้านั้นที่หนีไป17ปีเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในนรกหรือสวรรค์ผมก็จะสู้เพื่อที่จะแสวงหาความยุติธรรมให้กับตัวเองเพราะตอนนั้นเวลาอยู่ข้างผมคุณทักษิณพูดแบบนี้แต่วันนี้เวลาไม่ได้อยู่ข้างคุณแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาเที่ยวนี้แล้วก็ยอมจำนนนะฮะต้องใช้คำว่ายอมจำนนนะฮะเพราะทำไมอย่างนั้นเนี่ยก็จะต้องหนีแต่เมื่อไม่หนีแล้วกลับมาเนี่ยเป็นการยอมจำนนในสุดท้ายบั้นปลายเพื่อที่จะกลับมาอีกครั้งและเป็นโอกาสเนี่ยนะในช่วง1ปีเนี่ยไม่ว่าจะอยู่4เดือน6เดือนหรือเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเป็นช่วงที่เดี๋ยวเราจะไปว่ากันรัฐบาลใหม่เนี่ยยุบสภา เนี่ยก็เป็นจังหวะที่คงจะต้อง เป็นเหตุผลในการที่จะอธิบายเพราะไม่ใช่เป็นคนหนีคุกอีกต่อไปแต่เป็นคนที่ยอมเข้าคุกและออกจากคุกมาก็อาจจะมีชุดความคิดอีกแบบหนึ่งเพื่อที่จะมาปลุกเร้ามวลชนเพื่อที่จะให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในสภาพที่พรรคเพื่อไทยไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อเพราะกระโดดหนีกันไปทีละคนสองคนแต่ก็คุณทักษิณเนี่ยติดคุก6 เดือน1 ปีก็จะเหมือนนะฮะฟื้นพรรคเพื่อไทยกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ